ขอเชิญร่วมมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่ เดินธุดงค์ธรรมยาตรา เส้นทางบุญ แปดร้อยสิบจุดสี่ กิโลเมตร กรุงเทพมหานคร ร่วมสั่งสมสร้างเสบียงบุญ สร้างอุโบสถวัดเขาพระทอง ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี กองทุนเสบียงบุญสร้างโบสถ์วัดเขาพระทอง หมายเลขบัญชี แปด สอง สอง ศูนย์ หก สาม แปด ศูนย์ สาม หก
โครงการการเดินธุดงค์ธรรมยาตราในครั้งนี้ถือว่าเป็นพุทธดำรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่บัญญัติไว้ว่าให้พระสงฆ์ได้เดินธุดงค์เพื่อที่จะฝึกขันติบารมีสัจจะบารมีวิริยะบารมี อาตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์ผู้นำภาคส่วนต่างๆไม่ว่าจะ ฝ่ายใดก็ตามต่างก็มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างตั้งมั่นอย่างจากสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เกิดปัจจตังก็คือการเดินนั้นคำว่าขันติบารมีก็คือความอดทนที่จะเกิดขึ้นจากการเดิน วิริยะบารมีก็คือความภาคเพียรและที่สำคัญสัจจะบารมี อันวัตถุประสงค์ในการเดินธุดงค์ในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เห็นว่าพระสงฆ์เรานั้นต้องเป็นแบบอย่างเรื่องขันติบารมีพระองค์ตรัสว่าขันติตีรสะลังกาโร ความอดทนเป็นลักษณะเครื่องหมายของนักปราชญ์ในยุคปัจจุบันนี้ความอดทนถือว่าต้องอยู่ในใจของพุทธศาสนิกชนนอกจากนั้นโครงการธุดงค์ธรรมยาตรานี้การเดินเราเดินด้วยวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ บอกกล่าวให้ญาติโยมได้รู้ว่าวัดเขาพระทองยังไม่มีโบสถ์ซึ่งถือว่าโบสถ์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของแต่ละวัดเป็นที่ประทับของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันการเดินครั้งนี้ไม่ใช่เป็นการบอกบุญหรือว่าเรียอะไรญาติโยมแต่ให้ญาติโยมได้รู้ว่าในฐานะที่เราเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนาเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างโบสถ์ที่วัดเขาพระทองซึ่งเป็นวัดเก่าแก่โบราณสร้างตั้งแต่สมัยพระบรมธาตุนครศรีธรรมราชอันสิ่งเหล่านี้ที่ทำไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหรือว่าฆราวาสญาติโยมเราทำเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาด้วยใจที่บริสุทธิ์จึงขอฝากญาติโยมทุกท่านเส้นทางใดก็ตามที่อาตมาภาพพร้อมด้วยคณะได้เดินทางโยมก็สามารถรวมกระบวนธรรมยาตราได้เพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเป็นการนำหลักธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาปฏิบัติให้เกิดเป็นปัจจตังตามธุดงควัตรสิบสามประการขอเจริญพร
ร่วมสั่งสมสร้างเสบียงบุญ สร้างอุโบสถวัดเขาพระทอง ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี กองทุนเสบียงบุญสร้างโบสถ์วัดเขาพระทอง หมายเลขบัญชี แปด สอง สอง ศูนย์ หก สาม แปด ศูนย์ สาม หก